การลงทะเบียนล่าช้า เอกสารประกอบการดำเนินการลงทะเบียนล่าช้า ประกอบด้วย คำร้องทั่วไป ตารางสอบ และ เค ยู หนึ่ง การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตกรอกข้อมูลลงใบคำร้องทั่วไป และแนบเอกสารประกอบการยื่นคำร้อง ขั้นตอนที่หนึ่ง นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่สอง นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชา ผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่สาม เมื่อหัวหน้าภาควิชานิสิตลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่สี่ นิสิตนำคำร้องที่ได้รับการพิจารณาอนุมัติแล้วเสนอต่อสำนักบริหารการศึกษา ระยะเวลาในการดำเนินการ สี่ วัน เสร็จสิ้นการดำเนินการยื่นเอกสาร